โอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็สำหรับ EP นี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงเกมเกมหนึ่งเว้ยมันชื่อเกมว่า avowed นะซึ่งมันเป็นเกมที่ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนอาจ จะเห็นตัวอย่างมาบ้างเว้ยซึ่งเอาตรงนะผมก็เพิ่งจะเคยเห็นตัวอย่างมาช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้จริงๆมันก็คงมีมาสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ไอ้เกม avowed เนี่ยมันเป็นแนวเรียกว่า First มุมมองบุคคลที่1เว้ยแล้วก็มันเป็นสไตล์แบบ RPG มุมมองบุคคลที่1ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกแม่งก็คือ Skyrim ทีนี้ เกมเนี้ยมันถูกเรียกว่าพัฒนาโดย Microsoft หรือว่า Xbox Studio นั่นเองเอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นผมคิดว่ามันน่าจะเป็น เรียกว่าเป็นเรือธงอันใหม่แล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่ทาง Xbox เขาภูมิใจนำเสนอนะครับ ทีนี้มันมีปัญหาอะไร ก็คือเกมนี้มันมีเรื่องอื้อฉาวบางอย่างเว้ยอยู่ภายในขององค์กรเว้ยซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า ผู้พัฒนาหรือเดฟ ไม่ไปเหยียบหางชายที่รวยที่สุดในโลกนั่นคือ Elon Musk นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือไอเกม avowed เนี่ยมันถูกพัฒนาโดยค่าย Obsidian Studio ไอ Obsidian Entertainment นะครับหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดในยุครุ่นผมแล้วแบบเป็นสายแบบ มึงเป็นมนุษย์เกมเมอร์หนึ่งคนที่มีใจรักในการเรียกว่า เล่นเกม RPG เนี่ยก็จะไม่สามารถ พลาดเกมอย่าง Star Wars Knights of the Old Republic 2 ได้แน่นอนนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะถึงผมจะไม่ได้แบบเป็นแฟนเรียกว่า เป็นแฟนเดนตายของตัวไอ้ Knights of the Old Republic นี่นะแต่ก็ได้เล่นเหมือนกันแล้วก็เกมแม่งดีมากนะครับ ทีนี้ค่ายเนี้ยก็เป็นเรียกว่าสร้างชื่อมาแล้วกันจากเกมนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยมันห่างมาหลายเป็น10ปีแล้วนะ อะไรหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปเพื่อนๆเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นคือมันเกี่ยวกับตัวละครหลักตัวหนึ่งซึ่งเป็นผู้พัฒนาผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์หรือฝ่ายอาร์ตนั่นเองเขาชื่อว่าคุณแมตต์แฮนเซน อีดาแมตต์แฮนเซนเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีปัญหากับ Elon Musk ด่ากันไปด่ากันมาในโลกออนไลน์ว่าง่ายๆ ทีนี้เรื่องมันไม่จบแค่นั้นเว้ยคือประเด็นคือเริ่มต้นเนี่ยมันแค่เหมือนจะมีข่าวเช่น มีการใส่เพศทางเลือกมีการใส่เขาเรียกว่าสรรพนาม pronoun เดิมๆปัญหาเดิมๆเลยแล้วทาง อีรอนกับตัวพี่กอมเนี่ยเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็จะมาโพสต์ว่าแบบเอ้ยเกมไม่ควรจะต้องมีการใช้สรรพนามอะไรแบบนี้อ่ะทีนี้เจ้าอีตาแมตต์แฮนเซนเนี่ยเขาก็รู้สึก สะใจรู้สึกดีที่บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยก็มาแบบเป็นเดือดเป็นร้อนกับเกมของเขาคือเขามีความสุขพอสมควรแต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นก็มีการยั่วยุกันไปกันมาเว้ยทีนี้ สุดท้ายเนี่ยมันเกิดลามไปจนถึงการขุดคุยไว้ว่าไอ้ Obsidian ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของการเหยียดเพศแล้วก็การเลือกรับสมัครพนักงานหรือ dev ในการมาทำงานที่ไม่เขาเรียกว่า ไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมหรือเอาถึงขั้นว่าผิดกฎหมายเลย ทีนี้เนี่ยคือผมเสียดายอย่างนะไอ้เกมเนี้ยจริงๆมันน่าสนใจนะเว้ยมันเป็นเกม First นะและเกม First สมัยนี้ที่เป็น RPG มันหายากแล้วเพื่อนๆน่าจะรู้ในสมัยก่อนแบบเราเล่น Skyrim กันอะไรพวกเนี้ย พอมุมมอง First เนี่ยมันเจ๋งนะเว้ยพอมันเป็น RPG มันรู้สึกว่ามันอินนึกออกปะมันหาคนทำดีๆยากอ่ะทีนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของเกมนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าไปได้ถึงขนาดไหนผมคิดว่ามันน่าจะ โดนทำหมันแล้วล่ะถ้ามันมีข่าวอะไรมาประมาณนี้นะโอเคไหม ก็ก่อนอื่นต้องกล่าวทักทายสวัสดีกันก่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับแล้วตอนนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับตอง TALK CONTROL แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมได้เปิดซิงไมค์ใหม่ไว้เพื่อนๆก็เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาให้หรอกแต่ว่าเจ้าที่ผมเช็คมาแล้วแม่งโคตรดีมันคือไมค์ Shure MV7 Plus เว้ย Shure MV7 Plus เว้ยคือถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเป็นสายนี้แล้วต้องการไมค์ดีๆสักตัวหนึ่งแล้วจบในราคาหมื่นต้นๆก็ไปหามาไว้ในครอบครองได้นะครับตัวนี้นะ ของดีสามารถใช้ได้แบบผมคิดว่าเป็นตัวจบเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างเดียวแต่ผมอยากโฆษณาเพราะจริงๆผมคลุกคลีกับไมค์ Shure มาอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวนี้เรียกว่า test มาทั้งวันละเจ๋งมากนะครับผมก็ตามที่เพื่อนๆได้ยินเสียงนี้เลยจริงๆก็ผมว่าทนใช้ไมค์เก่ามานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่า เสียงมันแตกด้วยมาอะไรด้วยนะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะใส่ใจมากๆอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ประสิทธิภาพที่ดีในการรับฟังผมนะแล้วก็ ร่างกายเริ่มฟิตกลับมาเหมือนเดิมแล้วโอเคเข้าสู่เนื้อหาหลักกันนะครับตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลัก <laughs> อีกแล้วก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักของช่องนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเรื่องราวที่เพื่อนจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องฟังเอาเพลินๆฟังเอาสนุกฟังเอาเฮฮาไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งแล้วกันนะครับขอให้เพื่อนๆเปิดใจให้กว้างแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันในช่วงเวลาที่คุณกำลังทานข้าวรถติดทำงานหรือกำลังว่างๆทำอะไรอยู่นะครับก็ขอให้เรื่องราวนี้เป็นอีกหนึ่งความเพลิดเพลินที่คุณสามารถแทรกเข้าไปในเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง Obsidian นะครับหรือว่าค่าย Obsidian เนี่ยแหละผู้พัฒนาเกม Avowed เรียกร้องให้ผู้ใดก็ตามที่ถูกปฏิเสธไม่ให้ทำงานในตำแหน่งงานศิลป์ในสตูดิโอของ Microsoft ให้พูดคุยกับทนายและดำเนินคดีหลังจากที่คุณแมตต์ แฮนเซนผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ได้เปิดเผยแนวทางการจ้างงานโดยมีลักษณะที่เหยียดเชื้อชาติโดยไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจไม่ตั้งใจเดี๋ยวเราไปดูกัน คุณคริส อาเวโลนคุณจำชื่อนี้ให้ดีๆนะคริส อาเวโลนตัวละครนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งร่วมทั้ง5คนที่ก่อตั้ง Obsidian Entertainment ขึ้นมา ซึ่งเริ่มต้นเนี่ย เขาได้พัฒนาและประสบความสำเร็จมาก ๆ ในการพัฒนา Star Wars Knights of the Old Republic 2 คุณอวโลนเนี่ยดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายออกแบบและโครงการและทำงานร่วมกับทุกๆคนเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2015 เว้ย Obsidian เนี่ยปัจจุบันเป็นบริษัทของ Microsoft นะครับ ก็คือ Microsoft เนี่ยเขาก็ได้ ทำการซื้อกิจการมานั่นเอง คุณจะพอตามข่าวได้ไหม มันจะมีช่วงที่ Microsoft แม่งไล่ซื้อแล้วแม่งไล่ปิดไปด้วย <laughs> นั่นแหละ Obsidian ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ Obsidian เนี่ยได้เผชิญกับความขัดแย้งมากมายเกี่ยวกับเกม RPG แฟนตาซีมุมมองบุคคลที่ 1 ที่กำลังจะวางจำหน่ายอย่าง Avowed เมื่อการใช้สรรพนามในเกมดึงดูดความสนใจของเจ้าของ X ชายที่รวยที่สุดในโลกอย่าง Elon Musk ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของเกมนี้คุณแมตต์แฮนเซนก็เข้ามาขัดขวางสถานการณ์นี้โดยเริ่มโจมตีบอสใหญ่ของ Tesla ด้วยคำหยาบคายจากบัญชี Blue Sky ของเขาBlue Sky มันจะเป็นแบบมันเป็น เหมือนแพลตฟอร์มหนึ่งของถ้าที่ผมจำได้มันจะเป็นอารมณ์แบบแพลตฟอร์มหนึ่งของทางนี้แหละพวกผู้พัฒนาอะไรเงี้ยเขาจะชอบเอามาพ่นเอามาทำรายการซึ่งถ้าจำไม่ผิดถ้า ผมเคยพูดถึง Blue Sky ครั้งหนึ่งก็คือตอนที่เป็นตัวของ Director ที่ทำ Dragon Age The Veilguard เหมือนกันที่เขาพูดถึงเรื่องเพศเรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็ เป็นที่ที่ทำให้ผมรู้ด้วยว่าเขาก็เป็น EA Head EA เก่าที่ทำ The Sim อะไรมาก่อนอะไรเงี้ยในนั้นก็จะมีอีกหลาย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  dev หลายๆคนก็จะอยู่นั้นสิงอยู่นะครับ หลังจากที่คุณเฮนเซนเนี่ยก็ออกมาทำการยั่วยุไออีลอนมัสใช่ไหมผู้คนก็เลยเริ่มขุดคุยเว้ย เขาก็ยั่วยุหลายอย่างเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นเดี๋ยวจะค่อยๆอ่านไล่ฟังนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมันมีประเด็นมาทุกคนก็เริ่มรู้จักตาเฮนเซนแล้วใช่ไหมและอีลอนมัสก็ได้เปิดชัดเจนว่าไอ้ค่ายนี้มันมีการรับสมัครพนักงานอย่างผิดกฎหมายนี่หว่ามันมีการเหยียดชนชาติแบบใดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผู้คนเนี่ยเริ่มขุดคุยไว้เรื่องที่เขาเคยพูดไว้ในอดีตตั้งแต่ตอนที่และตอนนั้นเองที่แอสมอนโกบุคคลที่มีชื่อเสียงในยูทูบเบอร์หรือเฮียแอสมอนของเรานะครับก็ได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจจากคุณแฮนเซน เขาเคยกล่าวบนโซเชียลแล้วก็โพสต์เอาไว้เกี่ยวกับการรับสมัคร เขาบอกว่าขอเตือนศิลปินผิวสีทุกๆท่านที่กำลังมองหาบทวิจารณ์ ผลงานหรือคำแนะนำเกี่ยวกับงาน ข้อความส่วนตัวของฉันเปิดกว้างเสมอและฉันจะให้คุณเป็นคนแรกเสมอ คำเตือนก็คือ attention อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ศิลปินผิวสีทุกคนความหมายคือ dev หรือว่าฝ่าย art ผิวสีทุกคนเนี่ยคุณมาสมัครกับฉันได้เลยฉันพร้อมรับคุณคนแรกเสมอเจาะจงชัดเจนนะครับแล้วเขาก็พูดต่ออีกว่าเรามีผู้ชายผิวขาวแก่ๆมากมายในสาขานี้โปรดให้ฉันได้ช่วยคุณแทนที่สักวันเถอะฉันอยากจะเข้าไปใช้ชีวิตในป่าซะเหลือเกินก็คือประมาณว่า ในวงการเนี่ยแม่งมีแต่พวกผู้ชายผิวขาวแก่ๆทั้งนั้นเลยเอามันออกไปสักทีนะประมาณนี้นะครับ การตัดสินใจจ้างงานโดยพิจารณาจากเชื้อชาติถือเป็นการละเมิดมาตราที่ 7 แห่งพระราชบัญญัติสิทธิพลเมืองพ.ศ. 2507 อย่างชัดเจน นอกจากนี้เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาอีลอน มัสก์ได้ออกมาแถลงการต่อต้านธุรกิจที่ใช้แนวทางการจ้างงานแบบเหยียดเชื้อชาติกับคนผิวขาว และคุณแฮนเซนก็ได้โจมตีอีลอนกลับในประเด็นนี้เช่นกันนะครับเขาบอกว่า อีลอนเจ้าเด็กน้อยแห่งฤดูร้อนที่แสนน่ารัก <laughs> มันเป็นคำมันก็คงเป็นคำแซวของฝรั่งอะแต่มันดูแบบตลกอะกวนตีนอะง่ายๆนะ แฮนเซนเขียนตอบกลับการแถลงการของอีลอนในเรื่องของการต่อต้านการจ้างงานแบบไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องนี้จะทำให้ฉันกล้าขึ้นอีกนิดเลยไอ้พวกขี้แพ้แล้วก็แบบหัวเราะสะใจแบบ อีลอนมัสก์เหรอชายที่รวยที่สุดในโลกเหรอมันก็ทำได้แค่นี้แหละประมาณนี้อันนี้ผมใส่ไฟเอานะ พูดดักไว้เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีคนหาว่า ช่องนี้ มันสร้างความเกลียดชังอ่ะมันใส่แบบเป็น hater speak อ่ะคือแล้วแบบมึงก็ทำให้คนฟังเนี่ยแยกแยะอะไรไม่ได้แล้วก็เลยเกลียดกันไปเหี้ยคนฟังช่องกูฉลาดกูพูดแค่นี้มันไม่เชื่อหรอกมันก็ไปหาดูกันเองต่อได้โอ้โหใครแม่งจะเก่งขนาดพูดให้คนอีกคนเกลียดคนอีกคนได้เลยภายใน3ประโยคว่าไอ้สัตว์ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อกิจกรรมที่ผิดกฎหมายที่กล่าวถึงเนี่ยถูกเปิดโปงขึ้นมาเรียกว่าอื้อซ่าขึ้นมาเรียกว่าน้ำลดตอผุดเว้ย อีลอน มัสก์ก็ได้ใช้แพลตฟอร์มของเขาก็คือ X นั่นเองนะครับโพสต์เรื่องนี้ย้ำต่อสาธารณชนเว้ยว่าแล้วก็แท็กไปที่ CEO ของ Microsoft ด้วยนะครับในโพสต์นั้นเกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานของ Obsidian Entertainment เนี่ยแหละก็คือประมาณว่าอีลอน มัสก์เขาก็ไม่หยุดนะเขาก็พยายามย้ำกระทืบต่อว่าเฮ้ย CEO Microsoft มึงทำอะไรอยู่เรื่องนี้มันผิดกฎหมายนะแล้วลิงก์มาถึงปัจจุบันที่รัฐบาลเปลี่ยนแล้วนะประธานาธิบดีเปลี่ยนมือแล้วนะครับทีนี้เราจะกลับมาถึงพี่คนหนึ่งที่ชื่อคุณอัลวาโลนจำคุณอัลวาโลนได้ปะคุณอัลวาโลนที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Obsidian เขาหายไปไหนเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Obsidian แล้วเขาเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ทำ Star Wars Knights of the Old Republic ออกมาเขาหายไปไหนแล้วทำไมเขาไม่ได้มีปากมีเสียงเท่าคุณแฮนเซนนะครับผมจะเล่าให้ฟังต่อ คุณอัลวาโลเนี่ยออกมาตอบสนองต่อปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเขาก็มาโพสต์ว่าจากข่าวล่าสุดหากคุณถูกปฏิเสธจากตำแหน่งที่ Obsidian ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาโปรดโทรหาทนายความ เขากล่าวใน X การเลือกปฏิบัติโดยการจ้างงานโดยเฉพาะสำหรับสตูดิโอของ Microsoft จะทำให้คุณไม่ต้องสมัครงานอีกต่อไปและคุณไม่ควรเสียเงินแม้แต่เซนเดียวในการดำเนินคดีทางกฎหมายทนายความจะทราบดีว่าคดีนี้มีมูลค่าเท่าไหร่และพวกเขาจะจัดการเรื่องนั้นอย่างหนักๆให้เองความหมายก็คือกฎหมายเนี่ยมันแรงมากในต่างประเทศนะครับแล้วก็ คุณอัลวาโลนบอกเลยว่าใครก็ตามที่เคยมาสมัครงานกับ Obsidian ก่อนหน้านี้เฮ้ยทำไมอ่ะมันเป็นสตูดิโอของเขาเองนี่ทำไมเขาพูดแบบนี้ใช่ไหม มันมีเหตุที่ทำให้เขาถูกถีบออกมาเช่นกันเพื่อนๆเดี๋ยวฟังต่อ แล้วเขาก็ผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บความเจ็บแค้นบางอย่างไว้จากสิ่งที่เขาถูกกระทำเว้ยแล้วก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้ประมาณว่าใครที่ผู้เสียหายอ่ะที่เป็นคนขาวหรือใครก็ตามที่ถูกกระเด็นออกมาด้วยแนวคิด DEI ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยื่นฟ้องได้เลยแล้วก็แทบจะไม่ต้องจ้างทนายด้วยซ้ำเพราะว่าคดีแบบนี้ทนายชอบและทนายแบบว่าเล่นหนักน่าจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรได้เยอะด้วยนะครับ เขากล่าวต่อว่าความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจุดยืนทางการเมืองของเขาแต่อย่างใดคือไม่เกี่ยวการเมืองเว้ยเรื่องส่วนตัวล้วนๆให้ที่ผมแถมให้ <laughs> ไม่มี เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ส่วนตัวของผมแต่อย่างใดแต่ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการเลือกปฏิบัติในการจ้างงานไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่ใช่สิ่งที่อุตสาหกรรมของเรายอมรับ และผมคาดหวังว่าผู้คุณทุกคนคงจะเห็นด้วยแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เรียกว่าออกมารีทวิตมาโพสต์ตอบกับคุณอวโรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับนโยบายการจ้างงานที่เป็นการเหยียดเชื้อชาติของ Obsidian มีผู้ใช้ X รายหนึ่งก็เหมือนออกมาตอบโต้คุณอวโรนว่าเฮ้ยก็ทางใครอะแฮนเซนใช่ไหมคุณแฮนเซนเนี่ยเขาเป็นเหมือนแค่ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์เขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ขาดในการจ้างงานอะไรทั้งหมดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการมาอธิบายนะครับว่า Art Director มืออาชีพทุกคนเนี่ยเขาก็ต้องมีส่วนร่วมกับทีมจริงอยู่ว่ามันมีฝ่ายเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร HR ป่ะคือฝ่ายรับสมัครจ้างงานสัมภาษณ์อะไรก็ตามเนี่ยแต่คุณนึกภาพบริษัทสุดท้ายคนที่จะ recruit หรือว่าคนที่จะ approve ว่าไอ้คนยื่นใบสมัครคนเนี้ย อ่ะโอเคผมรับเข้ามาในทีม มึงว่าใครมึงว่า HR หรือมึงว่าทีม art นั้นๆหรือทีมทำเกมนั้นๆที่มีอำนาจที่เป็น director อยู่เบื้องหลังที่ approve ได้ว่าเออกูเอาคนเนี้ยกูเอาคนนี้ พอ get ภาพไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีส่วนไหมมีแน่นอนครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องราวที่คุณอวโลนเนี่ยได้ต้องประสบพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของ DEI หรือว่าการยัดเยียดข้อหาบางอย่างที่ผมคิดว่า มันคงเจ็บฝังใจเขาพอสมควรนะครับคุณคิดดูคุณอวโลนเนี่ยก็มีเรียกว่า ถ้วยรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากคือ Star Wars Knights of the Old Republic 2 เนี่ย คือผมอาจจะพูดบ่อยนะแต่เพื่อนๆอาจจะถ้าใครไม่เคยเล่นจริงๆหรือเป็นแบบว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันหลักสำคัญอะไรขนาดนั้นสำคัญมากนะเว้ยคือไอ้ Knights of the Old Republic เนี่ยแม่งคือสุด แม่งสนุกมากๆแล้วก็ปัจจุบันมันยังได้9คะแนนอยู่เลยอ่ะแล้วก็ใครไม่เคยลองเอาจริงถ้ามึงว่างๆอ่ะไปลองเก็บเล่นดูสนุกมากนะครับแล้วเขาก็สิ่งที่เขาต้องเจอนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า คุณอวโลนบอกว่าเขาคุ้นเคยกับความน่าไหว้หลังหลอกของอุตสาหกรรมนี้เป็นอย่างดีนะครับในปี 2020 เนี่ยเขาถูกผู้หญิง2คนด้วยกล่าวหาว่าเขามีพฤติกรรมเรียกว่าล่วงละเมิดทางเพศและคุณอวโลนเนี่ยก็ได้ถูกปลดเรียกว่าฟ้าผ่ากลางอากาศจากหลายเกมหลายโปรเจกต์ทันทีโดยไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ฟ้อง ผู้หญิง2คนนี้ในข้อหาหมิ่นประมาทและ ฟังดีๆนะชนะคดีด้วยเพราะว่า ได้รับเงินชดเชยจำนวน7หลักจากนั้นผู้กล่าวหาก็ได้ถอนคำพูดแล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็ทำเป็นเหมือนเข้าใจผิดเว้ยแล้วก็ยอมรับต่อศาลว่านายอวโลนไม่เคยล่วงละเมิดทางเพศพวกเราเลยผู้หญิง2คนแพ้คดีแล้วก็เรียกว่าโอเคอาจจะมีการเคลียร์หลังบ้านหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่เป็นว่าข่าวออกมาประมาณนี้สุดท้ายเนี่ยคุณอวโลนเขาก็เคลียร์คดีได้แล้วก็ ไม่มีหลักฐานว่าเขาทำผิดเว้ยแถมชนะคดีด้วยได้เงินชดเชยด้วยนะครับ นี่แหละก็คือสิ่งที่เขาเจอมาในอุตสาหกรรมนี้นะครับนี่คือคร่าวๆนะไอ้เหี้ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่าตามแมตต์เฮนเซนเนี่ยก็เป็นคนคุมบังเหียนระดับหนึ่งในการทำตัวเกมเกมนี้นะครับก็เพื่อนๆที่ใครที่เป็นแนวแบบ RPG แล้วแบบสนใจชอบอยากจะเล่นคิดถึง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่แบบแบบมุมมองบุคคลที่1แล้ว RPG เนี่ยเหี้ยมันหายากเว้ย ก็ ต้องรอติดตามชมกันต่อว่าจะมีดราม่าอะไรแต่ผมคิดว่ามีเยอะแน่มีทั้งพนักงานออกมาแฉเรื่องของการที่คุณ แมตต์เฮนเซนเนี่ยก็ใช้เขาเรียกว่าไงอะสารเตี้ยบางอย่างในการกดดันในการ บีบให้พนักงานผิวขาวต่างๆเนี่ยออกเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมกล่าวเกริ่นไปคร่าวๆตอนต้นนะครับแล้วก็ทุกคนก็พยายามจะรวบรวมมาเป็นคดีความเพื่อฟ้องร้องเพื่อต่อต้านเรื่องราวเรื่องนี้รวมถึงปัจจุบันก็ไม่ว่าจะเป็นพี่กอมหรือว่า ตัวของทาง Elon Musk เองเนี่ยเขาก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็บอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ illegal นะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเว้ยเพราะฉะนั้นก็ รอดูกันต่อไปว่า move ต่อไปของแมตต์แฮนเซนมันจะเป็นยังไงทีนี้ก็คือหลังจากที่ตอนแรกสนุกสนานอยู่ดีๆรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ยั่วยุอีลอน มัสก์ได้สำเร็จตอนนี้น่าจะเครียดนะเพราะว่ามันลามไปถึงเรื่องของการผิดกฎหมายด้วยแล้วโอเคไหมเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข่าวของเกมใหม่จาก Obsidian Entertainment หรือว่า Xbox Studio Microsoft นั่นเอง ดูแล้วท่าทางจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่สำหรับเกมนี้พอเกมมันมีข่าวอะไรแบบนี้มานะในความเห็นผมนะพอเกมส่วนมากอ่ะพอมันมีข่าวแนวๆทรงๆนี้ออกมาชื่อเสียงมันเสียหลายๆอย่างก็มันจะค่อยๆดิ่งลงถ้าเขาไม่ปรับแล้วก็ยังคงมานั่งทะเลาะกันอยู่แล้วก็ทะเลาะคนดูทะเลาะกับคนเล่นทะเลาะกับข่าวอะไรก็ตามอ่ะแล้วก็มาทำตัวแบบเนี้ย ทรงมันจะออกไม่กี่หน้าเพื่อนๆน่าจะคุ้นๆกันอยู่มันก็จะออกทรงไม่ค่อยดีไม่ว่าเกมมันจะมายังไงคนจะเริ่มจับตาดูแหละแล้วคนจะเริ่มตั้งแง่ไว้แล้วก็ รู้สึกว่ากังขา นี่ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกมรุ่นใหม่ๆแล้วกันที่พยายามจะมีจุดยืนแบบนี้เว้ย โอเคไหม โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันอีกทีวันศุกร์นะครับผมก็สุดท้ายนี้ขอเพื่อนๆนะครับแบ่งเวลาอยู่กับคนที่คุณรักด้วยแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมตอง TALK CONTROL ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางด้านล่างและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม